นี่ว่าไม่โดนตก BLACKPINK PINK VENOM ซีหนึ่ง take หนึ่งกลับมาแล้วกับนี่ว่า
ไม่โดนตก
ไม่โดนตกแก สองป
โอ้โห
ี ที่เราคอยก็คือกลับมาแล้ว
นานมาก เออ เขากลับมาแล้ว
พี่สาว BLACKPINK
จริง
จะบอกว่ากลับมาทวงบัลลังก์ต้องใช้คำนี้ก็คือไม่ไม่ได้กลับมาเพื่อชิงกับใคร เพราะว่าฉันอยู่ข้างบนอยู่แล้ว queen ก็คือ queen
จริงยังไงก็ดังยังไงก็เปี้ยง
มึงแล้ว ใช่แล้วก็คือรอมานานมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเป็นแม่ค้า แต่ว่าแบบเป็นแม่ค้าแต่แม่ค้ากลับมาร้องเพลงแล้วอัน
<laughs> แม่ค้าแม่ค้าขายของเหรอ
ใช่ขายของแบรนด์เต็มไปหมด อันนี้เป็นเป็นสารที่บลิงได้บอกว่าแม่ค้ากลับมาร้องเพลงแล้วจ้า
อ๋อ อ๋อ
มึงแล้วคือประเด็นคืออะไรรู้ปะคือเราก็ต้อง react ใช่ปะกูก็ต้องแบบคือ
อ่าอ่า หลบ
เออ คือมึงเข้าใจไหมว่าพอ BLACKPINK ปล่อยเพลงอะมันแบบ
เฮ้ย Twitter นี่ก็เรื่องนี้หมดเลย
มันเป็นไปได้ยากมากที่แบบเราจะไม่รอใช่เราก็แบบเราก็รอแล้วคือก่อนหน้านี้ก็ปล่อยคอนเซ็ปต์แบบคอนเซ็ปต์ photo concept teaser แบบ
ใช่ อ่าเห็น เห็นอ่านั้นอันนั้นเห็นอยู่
ดีมากแล้วแบบ
แต่ละคนปรับลุคนะแล้วสวยสวยหมดเลยทุกคน
ใช่ sound สวยหมดเลยแล้วแบบ look ดีปรับหมดแล้วก็ sound แบบ sound แบบใหม่อะ
เออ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 
sound แบบใหม่แบบสับอะเออแบบปล่อยมาตอนแรกใช่ตอนแรกนึกว่า
เดาไม่ถูกอ่ะ
teaser หนังเว้ย
เออถ่ายดีมาก
แบบเลิศมากอะไรอย่างนี้ เออ แล้วก็เมื่อวานเราฟังเพลงไปแล้วแต่ปายังไม่ได้ฟังเออ
อ้าวยังไม่ทำอะไรเลย
เราเนี่ยไม่คือกูไม่ไหวกูต้องกูต้องฟังอะเออ
อ่าคือฟังเพลงแต่ยังไม่ดู เอ็ม วี
ใช่ยังไม่ดู เอ็ม วี ก็คือแบบฟังเพลงเสร็จกูวิ่งออกจาก
เออ
Twitter เลย
วิ่งเลยเหรอ
วิ่งเลยแต่ว่าแบบมันมันก็ยังเห็นแบบชัดๆกูวิ่งแล้ว
<laughs> อ่ะถึงรู้บอกวิ่งแล้วไง
แต่วันนี้ตอนเย็นกลับมา
อ่า
ก็ยังอยู่คือแบบก็มันต้านไม่ไหวจริง เอออะไรอย่างนี้ก็ปรากฏการณ์ตอนนี้
เออ
เก้าสิบเจ็ด ล้านวิวนะ ขอดูก่อน
เอ็มเดี๋ยว เอ็ม วี ปล่อยเมื่อวานใช่ป่ะ
ปล่อยเมื่อวาน สิบเอ็ด โมง
โอ้โห
เก้าสิบเจ็ด ล้านวิวแล้วตอนนี้คือ
ตอนนานาที่เราจะดูนะตอนนี้
ตอนนี้คือวันเสาร์
วันเสาร์ตอนกี่โมงคะ
บ่ายสามโมงสี่สิบก็คือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
กูว่าไม่พ้นคืนเนี้ยร้อย
ประมาณวัน โอ้ย
แน่นอน
หกโมงก็ร้อยค่ะเออ
เออ
สุดปังนะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นชั่วโมงแรกอะคือเราจำไม่ได้หรอกว่าสถิติคือเท่าไหร่
โอ้เก่งมาก
แต่ว่า
อ๋อชั่วโมงแรกใช่ไหม
เออชั่วโมงแรกอะคือเอ็ม
ไม่น่าจะเยอะนะ
วีเอ็ม วี ของของลิซ่าคือทุบสถิติของ BLACKPINK ใช่ปะแต่อันเนี้ย PINK VENOM ก็คือทุบทุกสถิติของตัวเองอะเออก็คือไปเลยจ้า
โอ้โห ทุกคนรอคอยเอาจริงทุกคนคิดถึง
จริงคือเราว่าจริงเราว่าไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่
อืม
Blink เราว่าแบบแฟนเคป๊อปแล้วก็แบบทุกคนเอียที่แบบรู้จักอะก็แบบ
ทุกคนอ่า ใช่
เฮ้ยมาแล้วชีกลับมาละขอฟังหน่อยเออ
เอออยากฟังใช่
อะไรอย่างนี้อ่ะวันนี้จะมา reaction เอ็ม วี เนาะก็ไปดูกันจ้ะ
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ้งกิ้งกุ้งเนี่ยจ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ กูชอบ intro โอ้โห มึง ฮะ
Kicking the door, waving the coco.
หูเจนนี่
팝콘이나 챙겨 껴들 생각 말고. I talk that talk, runways I walk, walk.
ข้างหลังมีแบบเหมือนแบบเกี้ยว
눈 감고 pop, pop, I
เออ
เออ
เนี่ยมีเหมือนมีฟัน
By one and
โอ้โห
โอ้
two by 내 손끝 톡 하나에 다 무너지는 중
เชี่ย costume ปังไม่ไหวอะ
가 짜 쇼 지 금 화려했지 Makes no sense you couldn't
ลิ ซ่าสวยจัง
จริง
get a dollar out of me.
โอ้ย ดูเซ่สวยมาก
เออ
เฮ้ยแต่ละคนคือ
นี่เขาอยู่ในไหนเนี่ย
เออมันคืออะไรพิษเหรอวะใช่ปะหัวใจเหรอ
เออเมื่อกี้หัวใจ
โอ้จีซูอื้อหือ
เฮ้ยมัน
สวยมาก
มันคือเครื่องประดับของเกาหลีป่ะที่แบบที่บนหัวไงมึงเคยดูป่ะหรอ
เหรอ เออ
สมัยก่อนอะ
Get 'em, get 'em, get 'em.
โอ้
สวยหมดเลยอ่ะ
ย เลิศมากอ่ะ
Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste
โอ้ยจังทันดีมาก
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa.
คนลุก
You don't like. Ah, ah, ah. Black pen and aim, got bodies like Rambo recipes.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจนลิสเจนลิส
Please light up a candle.
แรปเปอร์
This the life of a vandal, messed up, and I'm still in Celine.
อืม ชุดอะเนาะเออ
Designer crown, so it wouldn't be me.
ซิลีน
Diamond shining, driving silence.
เสื้อลงดีจัง
I don't mind it. I'm riding, flying private side by side with a pilot.
โอ้ย
Up in the sky and I'm wild and silent on him, and there's no chance.
ชอบเจนนี่แรปอะ
Cause we got bodies on bodies like this a slow dance.
เออ เฮ้ยแรปลายปังนะ
자 오늘 밤이야
มึงจีซูสวยไม่ไหว
난
สวยทุกคน
네 혼을 뺏은
คืออะไรวะแมส
เขาปล่อยพิษแล้วเขาเลยใส่เปล่าจะได้ป้องกันเขาไง
เออว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โห
กีตาร์ก็มาแม่
เออ
สวยมาก อุ๊ย
อุ้ยผมน่ารักจัง
ดี ดี
Taste that pink venom, taste that
กูชอบท่านี้มากเลยอ่ะ
that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa,
อุ้ยจีซูผมม้า
Straight till you don't like. Ah, ah, ah. 원한다면 provoke us.
หื ม
감당 못해, you know this.
คนนี้คือคนที่มีพิษหรือเปล่าโรเซ่อะ
네 눈앞은 big big ocean. Come and give me all the smoke,
ที่แบบอยู่ในถ้ำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
กูมองว่าคือหัวใจด้วยซ้ำมึงเพราะเขาแบบแดงๆอะ
ผีเสื้ อ เออ
I bring the pain like ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta,
วาย จีโคตร
ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta. Straight to you, straight to you, straight to you, don't like.
โห มึง production โคตรใหญ่อ่ะ
I bring the pain like.
ปังมาก
ทุกคนพยายามหาชุดตัดแล้วมึงตัดชุดตาม
จริง
เฮ้ยแต่ชุดสวยมากเลยอ่ะเราชอบมากเลยอ่ะคอสตูมอ่ะ
มึงดีมากเลยอ่ะดูนะคือแบบ เขาบอกว่า เอ็ม วี เนี้ยเป็น เอ็ม วี ที่ใช้งบประมาณเยอะที่สุดของ วายจี
กูเชื่อก็มึงดูดิ
มึง
<laughs> แต่ละฉากอ่ะเยอะตาย <laughs> detail อ่ะ
คือ คือเยอะมาก ฉากเยอะมากนะ detail แต่ละฉากเยอะมากแล้วแม่งแม่งไม่ใช่ฉากแบบฉากเล็กๆที่เสร็จแค่นั้น
เออ ใช่ ใช่
มันคือแบบทั้ง area แล้วคือไม่ได้ถ่ายแค่วันเดียวนะแยกกันถ่ายหมดเลยอะ
เออ
น่าจะแยกกันถ่ายหมดเลยหนึ่งสองสามสี่คนแล้วค่อยแบบมันจะมีรวมและรวมก็คือมีหลายโล
น่าใช่
หลาย location ไปอีกโหแล้วตอนสุดท้ายที่แบบไฮขึ้นมา
เออ
ราทาทาทาแบบหู YG นะ
เออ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 
แก ความแบบคือตอนแรกที่เราฟังเพลงนะยังไม่เห็น เอ็ม วี อะ
เออ
ตอนแรกคือชอบ intro
อ่า
intro คือแบบแล้วมันจะมีเสียงแบบแบ็ค
เออ
มันเหมือนแบบมันเหมือนแบบสะกดวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนบทสวดที่แบบเออมึงต้องฟังแล้วก็คือมีเนี่ยสามไอ้พวกนั้นที่นั่งแบบคุมหัวแล้วก็แบบเออเหมือนแบบฉันกำลังได้ฟังบทสวดจากจีซูที่เล่นเครื่องดนตรีเกาหลีเปิดมาคือแม่เกาต้องรักอ่ะกูเอาเครื่องดนตรีมาแล้วมึงเข้าใจปะเออชุดเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ย detail
เออเออ
คือชุดแต่ละชุดแบบ detail เยอะมาก
เฮ้ยแต่ชุดดีทุกคนนะ
ชุดดีทุกคน
สวยทุกคนเลย
จริงแล้วความความชอบอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ปะคือคือเรารู้สึกว่ามันชัดเว้ยในแต่ละคนอะ
อ่า
คือสไตล์และลุคอะไรเงี้ย
ชัดเจน
ชัดมากเพราะแต่ละคนคือ brand am คือไม่ใช่ไม่ไม่รู้ว่าเรียกว่า brand am หรือเปล่าแต่ว่าก็คือแบบเป็นตัวแทนของแต่ละแบรนด์นึกออกปะ
ก็ได้อยู่นะ
ใช่แล้วแล้วคือลิซ่าก็คือ Celine Bulgari แล้วหมวก Celine ไปถึงเนื้อเพลง
เออ
Celine แล้วก็แบบพ่อต้องรักพ่อ Celine ต้องรักก็คือแบบเนี่ยแล้วเจนก็คือเจนนี่ก็คือมีบูธชาแนลเออความปังความใดๆมีสร้อยคอ Bulgari ของลิซ่ามีแบบความอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคือแต่ละคนแม่งชัดมาก
ชัด
แล้วแบบมันขายทั้งเพลงแล้วกูชอบมากที่ขายแบรนด์ได้ด้วยอ่ะ
ชัด อืม
เออแต่คือแต่คือมันกลืนไปหมดเลยนะแต่ว่า
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แปลก
ใช่แต่ว่าคือเหมือนเหมือนต้องนั่งแล้วแบบจ้องอะว่าแบบเฮ้ยอันนี้แบรนด์อะไรอันนี้แบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้กูดูแต่ costume แล้วก็ฟังแต่เพลง
เออ
แบบกับท่าเต้น
ใช่แต่มันแบบ
เฮ้ยแต่ท่าเต้นอ่ะไม่ยากนะ
จริงแต่
อันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าแต่ก็ไม่ได้เราทำไม่ถูกเท่าเขาอะบอกเลยแต่ว่าไม่ยาก
จริง เขาเขามี PINK VENOM challenge
อ่ะ
เออ
ไม่ คือเราทำไม่สวย
มึงว่าแต่
ไม่แขนแขนไม่ถึงอะ
แล้วมันไม่มาด้วยมันมาติดเอวแล้วมันไม่ถึงด้วยแล้วแล้วยูทูบ
แย่มากเลยแล้วเขาแบบมึงเขาผอมจน
เขา PINK VENOM challenge แล้วเขาถึงแล้วกูแบบมัน
อย่าเลยเราให้คนอื่นเขา
มึงกูยังไม่ถึงเลยมึงเออแต่แบบก็ได้แหละเออ
เราปั่นวิวให้เขาแทนดีกว่า
จริงเฮ้ยแต่เราชอบมากเราแบบอะไร เอ็ม วี อลังมาก
โอ้ก็ก็เชื่อแล้วล่ะที่ลงทุนเยอะสูง
จริงกูชอบ detail มากเลยอะ
detail ดี
ทั้งชุดเองทั้งอะไรเองแล้วก็ทั้ง location ทุกอย่างแบบปังมากจริงเอออันนี้แบบแต่
ก็สมการรอคอย
ถูกสองปีที่ว่าเออไปไปขายของมากลับมาแล้วพร้อมเพลงใหม่
เออ
แม่ค้ากลับมาแล้วแล้วพาแบรนด์มาด้วยใช่ก็คือทำได้ดีทั้งหมดทั้งใน part ของนักร้องทั้งใน part ของการขายการขายต่างๆและใน part ของแบบ เอ็ม วี Production เออก็ปังสมกับตัวแม่
แต่คืออัลบั้มก็คือเป็นรูปนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ตอนแรก
อันนี้คือเขี้ยวงู
เป็นเขี้ยวคือ Venom มันเป็นพิษ
อ่าเข้าใจ
ใช่แต่เราไม่รู้ว่าเขี้ยว
ไม่รู้ว่าคือสัตว์
เออ
สัตว์อะไรที่เขาจะ
เข้าใจว่างูหรือแมงมุมไม่รู้เหมือนกัน
แต่แค่ว่าเขามีเขี้ยวให้รู้สึกว่านี่คือพิษ
นี่คือพิษแหละเดี๋ยวมันกัดออกมาแล้วมันปล่อยพิษออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กูยังไม่เจองูเลย <laughs> มึงเจอไหม
ไม่เจอเหมือนกัน
เออแต่ว่าเหมือนเปิดมาเรา
เฮ้ยแต่ว่าใน เอ็มวีอ่ะเปิดมาเหมือนแต่ละคนอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่คนปกติเพราะว่าลิซ่าก็ตาชมพูอย่างนี้นะ
ใช่เรารู้สึกว่าเขา อืมเรารู้สึกว่า เอ็ม วี อ่ะเราว่ามันแฝงเว้ยแต่ว่าเราหาไม่เจอมันต้องแบบ
<laughs>
<laughs> มันต้องไปพอสแล้วไปหาแต่ละฉากนึกออกปะแต่เรา
ต้องวิเคราะห์อ่า
ใช่แต่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้มางูแบบงูให้เห็นเป็นตัวเออไม่ใช่แบบแมงมุมให้เห็นเป็นตัวอะไรเงี้ยแต่คือมันอาจจะอยู่ใน
งูอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
costume หรือมันอาจจะอยู่ใน
อะไรหรือเปล่าต้องไปดูวิเคราะห์
เออเอออะไรอย่างเงี้ยเราว่าเราว่ามันอยู่ในนั้นเพราะว่าความตอนแรกที่เปิดมาเป็นเจนนี่แล้วชุดแดงอ่ะก็มีความรู้สึกว่าแบบข้างหลังอ่ะมันมีเขี้ยวแล้วมันดูแบบหรือเป็นงูวะเพราะว่ามันแบบชุดมันก็ลายลายอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปดูต้องไปวิเคราะห์เออ เอาจริงไหม เออแต่ตอนแต่เธอเห็นป่าวว่าชุดของของเจนนี่อ่ะคือแบบเขามีแขนใช่ปะแล้วมันก็จะเหมือนมีเป็นแขน
เออ เออ ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเหมือนงูปะ
ไม่อืม
เนี่ยแล้วข้างหลังอะรถอะมันมีเขี้ยวออกมาเห็นปะ
เออว่ะ
เออของคอลิซ่าเหรอหรือของใคร
เนี่ยอันเนี้ยแหละใช่แต่ว่ามันเหมือนมีแขนตอนแรกกูนึกว่าแมงมุมมึงเข้าใจ
เนี่ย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 เอออันอันเนี้ยก็ให้ feel แมงมุมว่าแบบหรือว่าความผ้าหรืออะไรเงี้ยเพราะมันแมงมุมแปดขา
feel ว่า กูก็เลยแบบเออไม่รู้ยังไง เออเอาแค่นี้ก็พอมึงถ้าสมมติเขามาใส่มีแปดขาไม่ไหวมั้งไม่สวยเออ
แมงแปดแมลงหกเออแปดขา <laughs> ก็ดูตลกไปหน่อยเออใช่ใช่แต่อันเนี้ยก็เลยแบบเออมันเราก็เลยรู้สึกว่า
เออเออ แต่หน้าเขาเก๋มากนะช็อตเนี้ย
ใช่ รู้เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะแฝงด้วยแบบทรายบางอย่างไม่ได้เอาเป็นไม่ได้เอาเป็นงูมาไม่ได้เอาเป็นตัวตัวเออ
อ่าต้องไปวิเคราะห์ อาจจะเป็นลายหรือเปล่า
ใช่อะไรอย่างนี้ เราก็ชอบคือเราว่าฉากเปิดตัวของแต่ละคนอ่ะแม่งชัดมากว่าแบบฉันคือเจนนี่ฉันคือลิซ่าฉันคือโรเซ่ฉันคือจีซูเพราะแบบสไตล์ของทุกคนต่างกันมากแล้วชัดแล้วแบบพอมาลงอยู่ด้วยกันมันลงตัวนี่ในลิซ่าเห็นปะแล้วมีแอปเปิลเว้ยแต่แอปเปิล่สีดำมันแบบอาบยาพิษหรอแล้วยายาพิษแล้วจีซูโอ้ไม่ใช่โรเซ่อะที่หยิบขึ้นมา
เออ เออ เออเนี่ยใช หัวใจแล้วว่านะหัวใจ
เออแล้วหัวใจที่เต้นตุ๊บๆอยู่แล้วสีดำๆเนี้ยคืออะไรพิษใช่ปะเออแล้วลิซ่ากินยาพิษหรออย่างเงี้ยนึกออกปะ
แต่สีดำๆที่เขายืนนะกูว่าพิษ เออ เออ
แล้วคนคนที่อยู่ในหับอะคนที่อยู่ในแบบสถานบัญชาการอะอาจจะเป็นโรเซ่เนี่ยเห็นปะ
เออ เออเออ
ถืออันเนี้ยแล้วข้างในมันก็ดูแดงๆดูอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่ควบคุมที่สุดอะกูว่าอาจจะเป็นจีซู
เออเนี่ย
เว้ยเพราะว่าแบบเพลงเนี้ยอินบรรเลงอะมันอาจจะเป็นการที่แบบ
สะกดจิตใช่ไหม
เออเป็นสะกดอะไรสักอย่างแล้วแล้วก็แบบไอ้พวกนั้นก็คือนั่งล้อมแล้วก็คือเหมือนแบบกูโดนบทสวดอยู่แล้วก็แบบมี วี อาร์ แล้วคนที่ วี อาร์ เนี้ย เมื่อกี้คือลิซ่านะเว้ย
เออ อ๋อเหรอ
ใช่คือลิซ่า ที่แบบใส่ วี อาร์ แล้วมองขึ้นมา
อ๋อ
เออเราก็เลยรู้สึกว่าแบบลิซ่า
โหกูไม่ทันไม่ทันได้สังเกตอันนี้
ลิซ่าโดนพิษหรือเปล่าแล้วกินแล้วก็ไปไปฟังบทสวดก็เลยแบบ เอออะไรอย่างนี้แล้วจีซูอาจจะเป็นแบบตัวแม่ที่แบบคุมแบบเป็นหับใหญ่อ่ะกูไปถึงไหนแล้วตอนเนี้ยเออ
อ๋อ ไปเยอะเลยเพื่อน
จริงไปเยอะเลยไปเยอะเลยเว้ย
แต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะอันนี้ก็เป็นการคาดเดาจากการที่เราดูแค่รอบแรกรอบเดียว
ใช่ เออแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปต้องแบบ
เออแต่ว่าเดี๋ยวมันต้องมีคนวิเคราะห์เราก็จะไปกลับไปอ่านอะไรเงี้ยหรือใครๆที่เป็นบลิงเนาะก็มาพูดคุยว่าเฮ้ย
ใช่ต้องไปนั่งเก็บ detail เออจริง ซิว่าแบบ discuss กันไว้ว่าอย่างไรเออ
เออตอนนี้อยากดูอันที่เป็นลิซ่าใส่วีอาร์
ใส่วี อาร์ ใช่ปะอ่ะเลื่อนเลื่อนเลื่อน
อยู่ตรงไหนวะ
น่าจะก่อนไหมดูดิ Detail เยอะมากจริงๆ
มันต้องสังเกตอ่ะ
สวยมาก เมื่อกี้เห็นปะ
อ๋อโหมันต้องสังเกตอ่ะ
ลิซ่าเว้ย เนี่ยเห็นปะลิซ่า
เออ ต้องสังเกตว่ะ
ปากเนี่ย เออ ก็คือเหมือนแบบเหมือนเหมือนเขาแซวว่าแบบลิซ่าไปวันที่จีซูถ่าย
เออ อ๋อ
แล้วก็เลยแบบ
เลยไปเป็นเอ็กซ่าเหรอ
ใช่มาเป็นเอ็กซ่าให้ก็เลยกลายเป็น เอ็ม วี ที่ใช้เอ่อตัวเออเขาเรียกว่าอะไรงบเยอะเพราะว่าเออเอ็กซ่าเออเอ็กซ่าเขาแพงแล้วเขาบ้าแบนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเออเยอะหน่อย
เขาต้องจ่าย โอ้ย
เออก็เอ็นดูแต่เนี่ยก็เลยก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าใช่หวะหรือว่าเขาแบบโดนครอบงำโดยวีนอม
เอนโด เออ สรุปแล้วว่าไม่ใช่หรอกก็คืออย่างอันนั้นคือว่าง
ว่าใช่ว่าก็คือมาเฉยแล้วบางทีมัน
ก็เลยไปแล้วตรงนี้มันไอ้
connect ได้พอดี
stand-in มันไม่นี่ก็เลยแบบอ่าไปทำแทน
อ่า ใช่แล้วแล้วเออมันมันร้อยไปได้คือในใน
ใช่
story ยังไปได้อยู่ก็คือให้เข้าเออใช่ใช่
เออก็โอเคให้ก็ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
งงมากแกแต่แบบพอตัดเราอะชอบท่อนฮุกมากเลยเว้ยเออเพราะว่าแบบ
เออ เออท่อนฮุกเบาๆนะ
มา ท่อนฮุกแบบว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ปุ้งมันไม่ได้แบบหูแตกแต่มันคือ
แบบ เออ เออเออ
มันมันมันเหมือนกลับมาแบบฮิปฮอป วาย จี อ่ะเออแล้วมันเป็นแบบ
เออเออเออก็ไม่ทิ้งสไตล์ วายจี
ใช่แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นท่อนฮุกที่แบบมึงฟังได้ตลอดแล้วมึงโยกได้อ่ะ
อ่ะ เออ
ตึ๊ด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 อย่างเงี้ยมันเลยแบบเฮ้ยมันก็มันดีอ่ะ
เอางั้นมึงต้องทำ challenge หรือเปล่ามึงบอกโดนได้
สำหรับเรา เอาอีกแล้วปะเอวกูยังไปไม่ถึงใช่ไหมใช่ไหมแต่ถ้ายักไหลยักไหลอ่ะพอได้อยู่เออแต่ชอบมากพอท่อนฮุกเราแบบตัดเข้ามาแบบอีกโลนึงแล้วแบบเป็นสีแบบขาวเบจนูด
<laughs> ยักไหล เออเนี่ยสวยมาก
ดีมาก
เราชอบมากอันเนี้ยชุดเนี้ยชอบมา
ดีมากกูชอบมากดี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 
กเนี่ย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 
สวย สวยมาก
สวยจริงสวยทุกคนเลย
ชอบมากชอบมากแบบอะไรไม่รู้แต่กูชอบแบบดีอ่ะเออมันลงตัวมากแล้วก็อีกอีกท่อนอีกท่อนหนึ่งก็คือตอนสุดท้ายที่ไฮป์แล้วก็เป็น
<laughs> ดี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 
production ใหญ่ที่อยู่กลางน้ำเอออันนั้นก็เป็นเหมือนแบบเป็นชุดดำเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อ่า
เอ อก็ความนะความแบบ black suit ใดๆอย่างเงี้ยเลิศ
เออเออ
เนี่ยแล้วก็ความดอกไม้ความอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังเป็นความความ
เนี่ยแหละแพงตรงนี้แหละอืม
อะไรดอกไม้ปลอมอ๋อปะโถเอ้ย
<laughs> แพง <laughs> สมัยปลอมแพง
เออกูนึกว่าตัวน้องเออปะโถบ้าเหรออะไรอย่างงี้เออ
<laughs> เออเออเออ
ดีชอบ
ดีดีดีสมการรอคอยสองปีที่เขากลับมา
จริง จะบอกว่าเมื่อวานที่ฟังเพลงยังไม่ดู เอ็ม วี คือฟังไปรอบนึงแล้วก็ก็ติดแล้วกูก็ฟังเรื่อยๆเลยเพราะแบบเหมือนกูชอบแบบการสับไปสับมาพอแบบเข้าท่อนฮุกแล้วมันก็แบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยแล้วพอสุดท้ายไฮก็แบบขึ้นเลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันเป็นเพลงที่ฟังได้แบบตลอดจริงๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าอัลบั้มนี้มีสอง
อ่าอ่าอ่า เออ
title
ส่ง Twitter เลยเหรอ
ใช่ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะก็คือน่าจะมีสอง
เออ
title เขาบอกว่าให้เนี่ย ฟัง title นี้แล้วก็รอตื่นเต้นกับ title ที่สองได้เลยกูแบบเอาแล้วอันนี้แค่แบบน้ำจิ้มหรือเปล่ายังไงซี
มึงมึง title แรกนี่จะร้อยละ
จริงกูงงมากนะ
<laughs> title สองโห
จริงแล้วถ้า title สองใช้งบสูงสุดอันนี้คือถ่ายบนดาวอังคารแล้วคือไม่อยู่ในโลกแล้วคือไม่ต้องเซตใดๆคือแบบ
เออ <laughs> โอ้ ย
จริงคือแบบปังมากแล้วอันนี้ก็เลยแบบรอ title สองเพราะเรารู้สึกว่าแบบ
แล้ว title สองมาเมื่อไหร่
ไม่รู้เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่า title สองอาจจะเป็นเพลงที่มาแล้วแบบฟาด นึกออกปะเพราะอันเนี้ยมันเป็นเพลงที่แบบสไตล์มันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ challenge มันไปได้
อืม
เออคือคือคือเราคิดว่าแบบเพลงเนี้ยปล่อยมาปุ๊บแล้วคนเล่น Pink Venom challenge ทีเนี้ยแล้วคือท่ามันไม่ได้แบบยากถึงขนาดที่เราจะต้องแบบล้มลุกคลุกคลานนึกออกปะมึงก็แค่บิดเอวแล้วพยายามบิดหอยให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปได้
อืม
แล้วพอ Pink Venom แบบ challenge มันติดอะก็คือออกอันที่สองมา แล้วก็ปุ้ง
เออเออ
How you like that แต่แต่แต่เนี้ยอะไรอย่างนั้น
<laughs> อันนี้ก็เต้นไม่ได้ละ
เออแต่นั้นยากมากไม่ไหวเออกูก็ทำได้แต่ยิงปืนอะไรอย่างนั้น
เออ <laughs>
เออมันก็ยากไปอะไรอย่างงี้เออแต่อันเนี้ยชอบ
โอ้ยอ่าอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูไตเติ้ลสอง
เจ งเพราะว่าพอปล่อยแต่ละสองเสร็จก็น่าจะ
อืม
World Tour แล้ว เพราะว่าเขาประกาศ
ก็เขาประกาศแล้วว่า World Tour
ประกาศ World Tour ก่อนประกาศ comeback อีกมั้ง
ใช่
มึงแต่คืออะอะไรอะไรก็แล้วแต่กูอายนะ วาย จี มึงเอาอีกแล้วนะเขาชอบทำมินิมอลไง
ทำไม อ่า
มาแต่เขี้ยว ตอนแรกอะ
ก็มึงอัลบั้มเขามาแบบนี้มึงจะให้เป็นอะไรอ่ะ
ตอนแรกอะ ตอนแรกปล่อยปล่อยโปสเตอร์มาแล้วมีแค่เขี้ยวกูแบบ
เออ
เอาซิ วาย จี หรือว่าอืมก็ก็สวย
ใช่
แต่ว่าเราก็แบบเอาอีกแล้วนะ วาย จี แล้วก็แล้วคือ Blink อ่ะก็แบบคิดว่าหรือว่าอันนี้มันจะเป็นปกอีเหี้ยวันต่อมาปล่อยปกบ้างจริง แล้วมาแกะเขี้ยวสามสีดำ
สามสี
เออดำขาวแล้วก็เทาๆนะเออเป็นสามความเวอร์แล้วเป็นสามสีแล้วกูแบบอ้าว
<laughs> สามเวอร์เหรอ
จริงกูก็เลยแบบเค เธอคือ วาย จี เพราะว่าวงน้องสมบัติอ่ะ ก็แบบนั้นมึงเข้าใจไหมคือเขายังมีสีเขายังมีดำเขายังมีขาวเขายังมีเทามึงกูสีเดียวสิบสองเวอร์มาลองเออ
มึง
แต่ก็เข้าใจแหละเออ
สวยก็สวยอยู
ก็เราเราเลยแบบ
่
อืมใช่
บิ๊กแบงเป็นชุดมึงที่กูเคยเอามาให้มึงดูอะ
เออก็นั่นแหละ
เป็นชุด
มันก็คือความ
ไอชุดเอ็ม วีเออ
ใช่มัน มันคือความคลาสสิก กี่ กี่ปีมึงยังดูได้อยู่
<laughs>
ให้มอง
ใช่ใช่
ให้มองในแง่นี้เลย ให้มองในแบบ
ใช่
less is more
มันจะมันจะแบบมันจะไม่เก่า
มันจะไม่เก่า
ใช่
อืม
<laughs>
ใช่ จะเป็นแบบนั้นทุกคนเออ
ใช่เออ
ขอให้เชื่อมั่น เพราะว่าตั้งตั้งแต่นี้ติ่งแบบมานานๆอะบางอันอะที่มันแบบเราด่าๆกันอะทุกวันเนี้ย
<laughs>
มันไม่เก่าจริง
มันไม่เก่ามันไม่เก่าจริงมันคลาสสิกแล้วมันก็ได้อยู่อย่างนั้นเอออันนี้เขาก็คิดมาอยู่แล้วอืม
ใช่มันคลาสสิกเออเออเออ ใช่ใช่มันต้องอยู่นั่นแหละ ใช่ใช่ โอเค
<laughs>
ก็เลยประมาณนี้แหละทุกคนอ่ะประมาณนี้ก็อย่าลืมไปทำ
เออ
challenge Pink Venom กันนะจ๊ะ
อ่าไม่เจอเราสองคนแน่นอน
ใช่ไม่เจอหรอกเพราะว่าเอวมันไปไม่ถึงคือแขนมันไม่ถึงก็ฝากทุกคนด้วยทางนี้ก็ขอจะ
<laughs> เออเออ
stream ให้ทาง Spotify หรือว่า YouTube อะไรอย่างนี้เป็น
เออเออเออเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นแทน
way นั้นไป หรือว่าเออก็ไปตัดชุดตัดชุด อะไรอย่างนี้ไป
แต่ชุดก็ไม่ได้
ชุดก็ไม่ได้ด้วย
หุ่น หุ่นไม่เท่าเขา
ใช่เพราะเขา เอ็กซ์ เอส กู เอ็กซ์ แอล
เออ
เนี่ยทำไมมันยากจังวะเอออ่ะโอเค
แย่มากเออ บอกแล้วปั่นปั่นวิว
อ่ะปั่นวิวโอเค เราจะทำให้ดีที่สุดนะจ๊ะ อ่ะประมาณนี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืม
ตอนแรกก็ใจกับ subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ๊กกิ๊กกิ๊กซะ
อย่าลืมไปตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ บ๊ายบาย